สวัสดีครับ สวัสดีกับทัสไทยบ้านนะครับผมมื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านนะครับกสิพานะครับท่านผู้ชมนะครับมาศึกษาเรียนรู้นะครับ ต้นกระท้อนนะครับที่เกิดโรคนะครับอยู่ บ้านของทัสไทยบ้านเองนะครับต้นกระท้อนนี่ก็คือมันเกิดจากไรแดงที่กัดกินทำลายนะครับ ศัตรูมันก็คือไรแดงนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปศึกษาเรียนรู้นะครับว่า มันกัดกินแบบใดนะครับลักษณะของใบมันเป็นแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม คือกระท้อนนะครับเป็นกระท้อนหวานนะครับ ต้นนี้ก็คือเป็นกระท้อนอยู่หน้าบ้านนะครับของทัสไทยบ้านนะครับเนาะเป็นกระท้อนใหญ่นะครับกระท้อนหวานนะครับ ลูกดกครับนี่ครับกระท้อนหวานครับสำหรับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ศัตรูนะครับของเขาก็คือเป็นไรแดงนะครับ ไรแดงกำมะหยี่นะครับ เป็นไรแดงที่กัดกินใบนะครับกัดกินใบอ่อนนะครับ เริ่มแรกก็คือกัดกินใบอ่อนนะครับกันใบแก่นะครับมันก็เลยใส่ให้ใบนะครับหยิกนะครับ ใบหยิก เป็นปุ่มนะครับ เขาก็สิกัดกินนะครับ บนผิวใบนะครับแล้วก็หลังใบนะครับ เป็นไรแดงนะครับสี่ขานะครับ พวกนี้ สีกัดกินนำใบกระท้อนนะครับเป็นศัตรูของกระท้อนนะครับ นี่ครับเป็นต้นกระท้อนอยู่หน้าบ้านนะครับก็สิเป็นทั้งต้นนะครับ ไรแดงนะครับจะเข้าทำลายกระท้อนนะครับในระยะตั้งแต่ใบอ่อนจนถึงใบแก่นะครับ เฮ็ดให้ใบหงิกใบงอเป็นปุ่มๆนะครับ สำหรับใต้ใบนะครับใต้ใบกระท้อนครับก็สิมีลักษณะคล้ายกับ กำมะหยี่นะครับสีน้ำตาลนะครับ ถ้ามีระบาดมากก็ สิเฮ็ดให้ใบอ่อนนะครับหยิกงอนะครับ ทั้งเบิด นะครับหยิกงอเบิดใบเลยนะครับ สำหรับไรแดงนะครับสิระบาดก็คือ มีวิธีการกำจัดจังใดก็คือเฮาควรกำจัดนะครับการตัดแต่งใบนะครับตัดแต่งกิ่งก้านนะครับสาขาออกนะครับ ว่าง่ายก็คือตัดแต่งใบมันออกนะครับ แต่พอตัดใบออกแล้วเฮาก็นำไปเผานะครับเผาถิ่มทำลายนะครับให้ห่างจากต้นนะครับ หลังจากที่เฮาตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเฮาก็ ฉีดพ่นสารเคมีนะครับป้องกันกำจัดไรแดงนะครับอย่างเช่นพวกกำมะถันผงนะครับ ไดโคโฟนอะมิทัสนะครับไดโนบูตันนะครับฉีดพ่นหลังจากเฮาตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับสำหรับกำจัดไรแดงนะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ปลูกต้นกระท้อนนะครับ ที่ มีลักษณะเกิดโรคไรแดงคือจังของทัสไทยบ้านนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม อันนี้เป็นได้2 ปีครับพี่น้อง เป็นได้2 ปีครับโลงนี่อยู่ต้นนี้ นะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ช่องทัสไทยบ้านนำครับผมคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ นำให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษาเรียนรู้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ